ระเบียบวาระที่ สี่จุดสี่ แผนปฏิบัติการและแผนงบประมาณ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สสชสอ มีหลักการและแนวคิดที่ขับเคลื่อนการจัดสวัสดิการที่คู่ขนานและเป็นส่วนหนึ่งกับขบวนการสหกรณ์ออมทรัพย์ ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการจัดสวัสดิการภายในส่วนราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งการดำเนินกิจการของสมาคม จะอยู่ภายใต้ของพระราชบัญญัติการฌาปนกิจสงเคราะห์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และกฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง สสชสอ โดยการบริหารงานของคณะกรรมการดำเนินการ มีการกำหนดแผนงานระยะยาว ห้า ปี ตามกรอบแนวความคิด สิบ ด้าน สี่ ยุทธศาสตร์ ซึ่งมีวิสัยทัศน์ในการบริหารงาน คือ เป็นองค์กรสวัสดิการของสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์และครอบครัว ซึ่งการทำงานของคณะกรรมการโดยใช้หลักธรรมาภิบาลโปร่งใสตรวจสอบได้ มติคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ เจ็ด ปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คราวประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เห็นชอบเสนอแผนปฏิบัติการ และแผนงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเสนอที่ประชุมใหญ่พิจารณาตามรายละเอียดดังต่อไปนี้ หมวดรายได้ประมาณการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยสิบล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รายได้จริง จำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้าล้านสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาท แปดสิบ สตางค์ สูงกว่าประมาณการ แปดล้านสองแสนเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แปดสิบ สตางค์ หมวดค่าใช้จ่าย ประมาณการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เก้าสิบแปดล้านแปดแสนสี่หมื่นแปดร้อยเก้าสิบ บาท ค่าใช้จ่ายจริง จำนวน เก้าสิบล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบสี่ บาท แปด สตางค์ ต่ำกว่าประมาณการ แปดล้านสี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท เก้าสิบสอง สตางค์ หมวดค่าใช้จ่ายงบลงทุน ประมาณการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสองร้อย บาท ใช้ไปจำนวน แปดล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งร้อยสอง บาท สิบสาม สตางค์ ต่ำกว่าประมาณการ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าสิบเจ็ด บาท แปดสิบเจ็ด สตางค์ รายได้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบ่งออกเป็น ห้า หมวดดังนี้ หนึ่ง รายได้จากการสมัครสมาชิกใหม่ ประมาณการอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน บาท รายได้จริง หนึ่งล้านหกแสนสี่พันสามร้อย บาท สอง รายได้จากสมาชิกคงสภาพ ประมาณการอยู่ที่ สิบหกล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รายได้จริง สิบหกล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท สาม รายได้หักจากเงินสงเคราะห์ไว้เป็นค่าใช้จ่าย ประมาณการอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท รายได้จริง เจ็ดสิบหกล้านสองแสน บาท สี่ รายได้ดอกเบี้ย ประมาณการอยู่ที่ สิบเจ็ดล้านสองแสน บาท รายได้จริง ยี่สิบสามล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบสาม บาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์ ห้า รายได้อื่น ประมาณการอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท รายได้จริง หนึ่งล้านสองหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ห้าสิบเก้า สตางค์ รวมรายได้ทั้งสิ้น ประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบล้านเก้าแสน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รายได้จริง หนึ่งร้อยสิบเก้าล้านสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาท แปดสิบ สตางค์ ค่าใช้จ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบ่งออกเป็น ห้า หมวด ดังนี้ หนึ่ง งบบุคลากร ประมาณการอยู่ที่ สิบสามล้านสี่แสนสองหมื่นสองพันสองร้อย บาท ค่าใช้จ่ายจริง สิบสองล้านเจ็ดแสนห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก บาท สอง งบดำเนินงาน ประมาณการอยู่ที่ ยี่สิบแปดล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ค่าใช้จ่ายจริง ยี่สิบล้านแปดแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท แปด สตางค์ สาม งบเงินอุดหนุน ประมาณการอยู่ที่ ห้าสิบสี่ล้านสามแสนเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ค่าใช้จ่ายจริง ห้าสิบห้าล้านสองแสนสองหมื่นสี่พันแปดสิบห้า บาท สี่ งบรายจ่ายอื่น ประมาณการอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาท ค่าใช้จ่ายจริง หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ห้า รายจ่ายงบกลาง ประมาณการอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบ บาท ค่าใช้จ่ายจริง หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหก บาท รวมค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น ประมาณการอยู่ที่ เก้าสิบแปดล้านแปดแสนสี่หมื่นแปดร้อยเก้าสิบ บาท ค่าใช้จ่ายจริง เก้าสิบล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบสี่ บาท แปด สตางค์ ประมาณการรายได้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบ่งออกเป็น ห้า หมวดดังนี้ หนึ่ง รายได้จากการสมัครสมาชิกใหม่ จำนวน หนึ่งล้านหกแสน บาท สอง รายได้จากสมาชิกคงสภาพ จำนวน สิบหกล้านแปดแสนสี่หมื่นสามพันห้าสิบ บาท สาม รายได้หักจากเงินสงเคราะห์ไว้เป็นค่าใช้จ่าย จำนวน เจ็ดสิบเก้าล้านสามแสนสองหมื่น บาท สี่ รายได้ดอกเบี้ย จำนวน ยี่สิบล้านสองแสน บาท ห้า รายได้อื่น จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น บาท รวมประมาณการรายได้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปดล้านเก้าหมื่นสามพันห้าสิบ บาท ประมาณการค่าใช้จ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบ่งออกเป็น ห้า หมวดดังนี้ หนึ่ง งบบุคลากร จำนวน สิบสี่ล้านห้าแสนแปดพันหกร้อย บาท สอง งบดำเนินงาน จำนวน สามสิบล้านแปดหมื่นสามร้อย บาท สาม งบเงินอุดหนุน จำนวน ห้าสิบแปดล้านห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท สี่ งบรายจ่ายอื่น จำนวน สองแสนห้าหมื่น บาท ห้า รายจ่ายงบกลาง จำนวน สองล้านหกแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท รวมค่าใช้จ่ายงบดำเนินการ หนึ่งร้อยหกล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท หก งบลงทุน เก้าล้านหกแสนแปดหมื่นสามร้อย บาท รวมประมาณการค่าใช้จ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยสิบห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท แผนปฏิบัติการโครงการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่ ยุทธศาสตร์ สิบ โครงการ ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง ยกระดับพัฒนาศักยภาพบริหารจัดการสมาคมสู่การเป็นองค์กรสมรรถนะสูง จำนวน สาม โครงการ ประมาณการอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสน บาท ยุทธศาสตร์ที่ ส อง พัฒนาการบริหารจัดการด้านการเงินของสมาคมสู่ความเข้มแข็ง จำนวน หนึ่ง โครงการ ประมาณการอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ยุทธศาสตร์ที่ สาม พัฒนาศักยภาพบุคลากรสมาคมและศูนย์ประสานงานสู่มืออาชีพ จำนวน สี่ โครงการ ประมาณการอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน บาท ยุทธศาสตร์ที่ สี่ พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและข้อมูลข่าวสารให้ครบถ้วนถูกต้องเป็นปัจจุบัน จำนวน สอง โครงการ ประมาณการอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสน บาท รวมทั้งสิ้น เก้าล้านหนึ่งแสน บาท เสนอที่ประชุมเพื่อพิจารณา